ข้าวพันธุ์แท้ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจการันตีโดยกรมการข้าว ข้าวดีมีคุณภาพต้องไม่มีพันปนและตรวจสอบแหล่งที่มาได้ ปลอดภัยปลูกตามมาตรฐาน จี เอ พี หรือปลูกข้าวในระบบอินทรีย์ มั่นใจการันตีโดยโรงสีที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน คิว ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจต้องข้าวที่ได้เครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้โดยกรมการข้าว
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
ข้าวพันธุ์แท้ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจการันตีโดยกรมการข้าว ข้าวดีมีคุณภาพต้องไม่มีพันปนและตรวจสอบแหล่งที่มาได้ ปลอดภัยปลูกตามมาตรฐาน จี เอ พี หรือปลูกข้าวในระบบอินทรีย์ มั่นใจการันตีโดยโรงสีที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน คิว ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจต้องข้าวที่ได้เครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้โดยกรมการข้าว
กลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการ Farm Planet ครับ เกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าว หมู่ ห้า ตำบลแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น มีความต้องการในเรื่องของการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อให้ได้คุณภาพมาตรฐาน อีกทั้งนะครับ มีการพัฒนาในเรื่องของรูปแบบการสีข้าว การแปรรูปบรรจุภัณฑ์ในการจำหน่าย รวมไปถึงเรื่องของการตลาด การรองรับที่ชัดเจน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเรื่องนี้กันเลยครับ
ปัจจุบันเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ห้าตำบลแวงใหญ่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพมาตรฐานทั้งในรูปแบบของเมล็ดพันธุ์ข้าวและการสีแปรรูปบรรจุถุงจำหน่ายมีการตลาดรองรับที่ชัดเจนพร้อมทั้งได้รับองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตต่างๆจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นที่คอยเป็นพี่เลี้ยงลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเกษตรกรสมาชิกอยู่เป็นประจำ นอกจากนี้แล้วผลผลิตข้าวจากนาแปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ห้ายังได้รับรองมาตรฐานข้าวอินทรีย์และ จี เอ พี เป็นข้าวที่ปลอดภัยผู้บริโภคให้ความไว้วางใจในคุณภาพของข้าวกลุ่มนี้จนเกิดการกลับมาซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องทำให้สมาชิกกลุ่มนาแปลงใหญ่มีรายได้จากการขายข้าวตามออเดอร์อยู่เป็นประจำ
สำหรับกลุ่มข้าวทั่วไปนาแปลงใหญ่หมู่ห้าตำบล แวงใหญ่อำเภอแวงใหญ่ขอนแก่นนะครับ กลุ่มนี้นะครับเขาจะผลิตการผลิตแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ นะครับเมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะครับส่วนที่สองก็คือผลิตข้าวอินทรีย์และข้าว จี เอ พี นะครับซึ่งสองส่วนเนี่ยเขาจะแยกการผลิต ชัดเจนนะครับชัดเจนมาก แล้วก็ จุดเน้นของเขาจุดตรงนี้นะครับคือจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเน้นความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเน้นความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคและผู้จะใช้เมล็ดพันธุ์นะครับจุดเน้นตรงนี้ก็คือจุดเน้นเรื่องไม่ใช้สารเคมีนะครับครับ สำหรับเรื่องเรื่องการรวมกลุ่มของกลุ่มนาแปลงใหญ่จุดนี้นะครับถือว่าเป็นผลดีมากนะครับเพราะเมื่อก่อนเกษตรกรนะครับได้แยกกันปฏิบัติแยกกันผลิตแยกกันขายณปัจจุบันนี้เกษตรกรได้รวมกันนะครับรวมกันมีคณะกรรมการบริหารจัดการนะครับแล้วก็รวมกันผลิตรวมกันซื้อปัจจัยนะครับทำให้ได้ปัจจัยที่มี ราคาถูกมีคุณภาพนะครับแล้วก็มีอำนาจต่อรองในเรื่องการขายนะครับซึ่งซึ่งจากการรวมตัวกันของของแปลงนี้นะครับถือว่าเป็นผลดีอย่างยิ่งนะครับเพราะส่งส่งผลถึงอำนาจต่อรองของเกษตรกรให้สูงขึ้นครับ
สมาชิกมีจำนวนห้าสิบสองราย มีพื้นที่เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ไร่ และก็ปลูกข้าวเหนียว และก็ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนี่มีให้การสนับสนุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ เครื่องหยอดข้าวแห้ง และเครื่องซีลสุญญากาศ แล้วก็ มีให้การให้ความรู้ในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ การผลิตและการรับรอง ข้าวอินทรีย์และก็ จี เอ พี คือเฮาเฮารวมกลุ่มกันว่าเฮาเฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยสั่งตัด เนื่องจากว่าเฮาไปหาซื้อแม่ปุ๋ยมาเพื่อว่า อันนั้นก็ป้องกันปุ๋ยปลอม มีการรวมกลุ่มกัน ว่าเฮ็ด การผลิตเพื่อลดต้นทุนในด้านการเฮ็ดปุ๋ยแซงตัด แล้วก็ การผลิตเมล็ดพันธุ์ใช้ แล้วก็มีการเฮ็ดปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำหมัก และสารกำจัด จุดเด่นของกลุ่มนาแปลงใหญ่ก็คือการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และก็ ที่ว่า ทางกลุ่มเนี่ยมันอยู่ไกลห่างจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ก็เลยเน้นการผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อจำหน่ายให้คนในกลุ่มและคนในชุมชน แล้วก็มีการแปรรูป แล้วก็มีการเฮ็ดปุ๋ยหมักน้ำหมักใช้เอง ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการพันธุ์ข้าวและก็ให้ความรู้ด้านต่างๆ เพื่อให้กลุ่มน่ะมีรายได้เกิดขึ้นในชุมชนของเจ้าของและก็ ให้มีความยั่งยืนตลอดไป
เป็นกลุ่มที่มีการแปรรูปข้าวที่โดดเด่นด้วย ส่วนเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาจะมีหลาย ๆ หน่วยงานเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาที่ดินที่เข้ามาช่วยเรื่องการใช้ใช้ปุ๋ยสั่งตัด ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่โดดเด่นมากในเรื่องการผลิตเม็ดพันธุ์ค่ะ ก็จะมีพวกข้าวกล้องข้าวฮางข้าวแตนอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาจะแปรรูปแล้วก็มีตลาดอีกแล้ว คือส่งโรงพยาบาลที่แวงใหญ่ด้วย ตลาดเขาจะค่อนข้างหลากหลายกลุ่มนี้ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตลาดแค่แคบๆเขาจะมีตลาดที่อย่างทางที่กรุงเทพโทรสั่งตามออเดอร์อย่างนี้ตลาดที่ประเทศจีนก็มีค่ะ กลุ่มนี้โดดเด่นมากๆ เรื่องการแปรรูปข้าว
ท้ายที่สุดแล้วศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างเกษตรกรนาแปลงใหญ่ทุกๆกลุ่มเพื่อให้เกษตรกรสามารถยืนหยัดในอาชีพการทำนาที่เป็นอาชีพสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นพร้อมการพัฒนาการปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องมีการบริหารจัดการกลุ่มไปในทิศทางเดียวกันเกษตรกรอยู่ร่วมกันในชุมชนได้อย่างมีความสุข
ก่อนจบรายการในวันนี้ ย้ำเตือนพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังครับ โรคใบด่างมันสำปะหลังเกิดจากเชื้อไวรัส สาเหตุสำคัญมาจากใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค ดังนั้นทุกคนต้องร่วมมือกันหยุดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ด้วยการไม่ซื้อไม่ขายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รวมไปถึงไม่ใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคปลูกซ้ำหรือไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รับผิดชอบร่วมกันโรคใบด่างมันสำปะหลังเรากำจัดมันได้แน่นอน หากพบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านครับ วันนี้รายการ Farm Planet ของเราหมดเวลาลงแล้วครับ สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แห่งนี้ ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ